จากความสงสารแค่หนึ่งตัวสู่ความรัก 2,000 ตัว เปิดบ้านลุงนีดเลี้ยงเต่า 12 สายพันธุ์ ที่บ้านสวนชาวป่า มาอยู่ด้วยหมู่ 9 บ้านเนินดินแดง ตำบลเนินทราย อำเภอเมืองจังหวัดตราด ของนายปราณีตเข็มดี ลุงนีดอายุ 67 ปี ได้แปลงสภาพบริเวณหน้าบ้าน มีพื้นที่เลี้ยงเต่าเกือบ 2,000 ตัว หลังเริ่มเลี้ยงเต่าตัวแรกเมื่อ 13 ปีก่อน จากความสงสารที่เต่าถูกไฟไหม้ จากปัญหาไฟไหม้ และจากคนที่ชอบกินเต่า และในอนาคตกลัวเต่าจะสูญพันธุ์หมด ไปในจังหวัดตราดลุงนีดเปิดเผย ถึงจุดเริ่มต้นของการเลี้ยง ไปเดินตลาดนัดแล้วไปเจอพ่อค้านำเต่ามาวางขายเพื่อการบริโภค ด้วยความสงสารได้ควักเงิน 300 บาทซื้อเต่ากลับมาบ้าน แต่พอซื้อเสร็จกำลังเดินออกจากร้านปรากฏว่ามีคนมาถามหาซื้อเต่าเอาไปกินทำให้รู้สึกว่าตัวเองได้ช่วยชีวิตเต่าตัวนี้ หลังจากนั้นมาก็เริ่มเลี้ยงเต่ามาตั้งแต่นั้นมา เจอที่ไหนก็เก็บซื้อไว้ บางส่วนก็ได้รับจากเพื่อน จากชาวบ้านเอามาให้ จนปัจจุบันเป็นเวลา 13 ปีแล้ว มีจำนวนเต่าเกือบ 2,000 ตัว และยังมีไข่เต่าที่รอฟักตัวอีกจำนวนมาก ปัจจุบันที่บ้านสวนมีเต่าจำนวน 12 สายพันธุ์ เช่น เต่าหวาย เต่าโมก เต่าปวก เต่าใบไม้ เต่าบัว เต่าหับ เต่าญี่ปุ่น เต่านา เต่าดำ เป็นต้น และมีการขยายพันธุ์พื้นที่เลี้ยงไว้ โดยนำทรายมากองเทไว้สำหรับให้เต่าวางไข่ เต่าบางชนิดก็วางไข่ไว้ใต้เศษใบไม้ ส่วนอาหารเต่าจะให้ผลไม้ เนื้อปลา และอาหารเม็ดสำหรับการเลี้ยงปลากระพงลุงนีดกล่าว ลุงนีดยังกล่าวต่อว่า จะเลี้ยงเต่าต่อไปเรื่อยจนวันตาย และลูกหลานจะรับช่วงต่อเลี้ยงเต่าก็ต่อไป และจะไม่ขายเต่าให้ใครทั้งนั้น หากใครเลี้ยงไม่ไหวก็นำมาให้ จะรับเลี้ยงไว้เอง เพราะไม่อยากให้เต่าพื้นบ้านสูญพันธุ์ไป โรงพยาบาลตราดปิดทันตกรรมทั้งแผนกหลังผู้ช่วยทันตแพทย์ติดโควิดจากการรับงานพิเศษนอกโรงพยาบาล ผู้อำนวยการเผยเจ้าที่โรงพยาบาลตราดติดเชื้อโควิดแล้ว 4 ราย ส่วนเคสเจ้าที่พัสดุ 28 คน ตรวจสอบ ผลรอบ 2 เป็นลบ นายแพทย์สุพจน์ แปรนิมิตผู้อำนวยการโรงพยาบาลตราดเปิดเผยว่ามีผู้ช่วยทันตแพทย์โรงพยาบาลตราดมีผลตรวจเชื้อโควิด -19 จำนวน 1 ราย สาเหตุ มาจากไปรับงานคลินิกพิเศษทันตกรรมด้านนอก และมีผู้ใช้บริการ จัดฟันคลินิกแห่งนี้ และมีผลยืนยันภายหลังว่าผู้ใช้บริการรายหนึ่งติดเชื้อโควิด -19 เมื่อสอบสวนโรคพบว่าผู้ช่วยทันตแพทย์โรงพยาบาลตราดรายนี้มีความเสี่ยงสูงพร้อมกักตัว และเมื่อตรวจหาเชื้อพบว่าผู้ช่วยทันตแพทย์รายนี้ผลยืนยันติดเชื้อเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2564 ทำให้ทางแผนกทันตกรรมโรงพยาบาลตราดต้องปิดแผนกทันตกรรมงดให้บริการเป็นเวลา 14 วัน ตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 16 พฤษภาคม 2564 พร้อมทั้งกักตัวทันตแพทย์ 8 คน พร้อมทั้งกักตัว ทันตแพทย์ 8 คน นักวิชาการทันตแพทย์ 2 คน เจ้าหน้าที่ทันตแพทย์ 2 คน เจ้าหน้าที่แผนกทันตแพทย์ 13 คน แพทย์ พยาบาล และเจ้าหน้าที่ทันตกรรมทั้งแผนกจำนวน 25 คน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลตราดกล่าวว่า นายแพทย์สุพจน์ยังกล่าวอีกว่าณเวลานี้เจ้าที่โรงพยาบาลตราดติดเชื้อแล้ว 4 ราย ทั้งหมดไม่ได้ติดจากภายในโรงพยาบาลตราด แต่เป็นการติดเชื้อจากนอกโรงพยาบาลตราดทั้งสิ้น ส่วนเคสเจ้าที่พัสดุที่ติดเชื้อจำนวน 2 รายตอนนี้ให้ตรวจเชื้อครั้งที่ 2 แล้ว ผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูง 28 คน ไม่พบเชื้อโควิด และในสัปดาห์หน้าจะเดินทางมาทำงานได้ตามปกติ ส่วนเคสห้องแลบรอการตรวจหาเชื้อครั้งที่ 2 เร็วๆนี้ อย่างไรก็ตามประชาชนในพื้นที่เขตให้บริการของโรงพยาบาลตราดที่มีความจำเป็นต้องให้บริการแผนกทันตกรรมโรงพยาบาลตราดตั้งแต่วันที่ 3-16 พฤษภาคม 2564 สามารถเดินทางไปใช้บริการได้ที่โรงพยาบาลเขาสมิงและโรงพยาบาลบ่อไร่ โดยโรงพยาบาลตราดจะเป็นผู้ประสานงานให้
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
ท่อนบนยังไหวท่อนล่างจะใช้งานไม่ได้สักพักหนึ่งก็ช่างปะไร มีอะไรใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนนะโยม ก็เห็นงานแล้วคันไม้คันมือ หมอไม่ให้ขยับช่วงเท้า แต่ท่อนบนยังพอใช้ได้ ก็ชีวิตจริงก็คงแบบนี้เลยโยมมันถึงช่วงเวลาที่มันอาจจะมีบางอย่างเสียหายไปบ้าง แต่มันมีอะไรที่พอใช้ได้ก็ใช้สิ่งนั้นไป นะเพราะว่าบางทีชีวิตมันก็ไม่ได้เสียหายทั้งหมด บางคนก็เช่นเดียวกันโยมมันเสียหายไปแค่ครึ่งชีวิต แล้วไปทำลายชีวิตตัวเองก็น่าเสียดายนะโยมนะ คือบางอย่างมันยังใช้ได้บางอย่างมันหายแค่ครึ่งหนึ่งหรือมันหายแค่ 10% 20% บางคนหายไป 90% มันก็ยังเหลือตั้ง 10% อะไรที่มันพอใช้ทดแทนกันได้ก็ทดแทนไปก่อน นะก็ กวาดให้ดูนะเพื่อที่จะบอกว่าอย่าน้อยใจกับสิ่งที่มันหายไปนะใช้สิ่งที่มีอยู่ภูมิใจกับสิ่งที่มีอยู่ก็ดี นะโยมก็ช่วยทำงาน นะโฟกผ่านมาพอดีนะก็เรียกทำงานพอเราทำงานไม่ได้ นะโยมต้นกล้าโยมลุงอีท นะแล้วก็ลูกๆของโยม นะก็ช่วยงานกันนะเราทำไม่ได้ก็ อาศัยว่าคนอื่นพอมีกำลัง ก็ใช้กำลังแทนเราไปก่อน ตรงนี้โยมจริงๆไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะเราทุกคนล้วนเป็นมือเป็นเท้าล้วนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตซึ่งกันและกัน ฉะนั้นไม่ได้เสียหายทั้งชีวิตนะโยมนะมันก็ไม่ได้เป็นวันที่ร้าย ทั้งชีวิตมันแค่บางวันเท่านั้นบางส่วนเท่านั้นที่มันเสียหายไป นะนายกอบต.ก็มาพ่นยาฆ่าเชื้อ โควิด -19 ที่วัด เนี่ยโยมนะมีอะไรพอทำกันได้ก็ทำกันไป นะชีวิตเรามีส่วนของชีวิตที่พึ่งพาซึ่งกันและกัน ก็ขอเป็นกำลังใจในช่วงโควิดแบบนี้ นะเป็นข้อคิดวันนี้ว่า อะไรที่พอใช้ได้ก็ใช้ไปก่อน มันก็เป็นบางวันที่แย่มันไม่ได้แย่แช่กันทั้งชีวิตซะที่ไหนในช่วงวิกฤตของชีวิตมีอะไรที่พอใช้ได้ก็ใช้กันไปก่อนนะโยม